โอเคครับ ลูกค้าวันนี้นะครับ มาติดกล่อง Super Storm ก็เป็นรถ Mitsubishi All New Triton 2.4 m i w e และลูกค้าก็ติดตั้งสายไฟตรงรุ่นด้วย เพราะว่ารถยังป้ายแดงอยู่เลยเปลี่ยนสายไฟตรงรุ่นก็สามารถ save คุณ save ลูกค้า save รถได้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะบอกว่าอยู่ในประกันศูนย์ได้ และลูกค้าสามารถเคลมทุกอย่างได้กับศูนย์ได้ไม่มีการตัดต่อสายไฟทั้งสิ้นนี่แหละครับนี่ครับทั้งหมดการติดตั้งไม่มีอะไรยากเลย เพียงแค่เสียบปลั๊กตรงรุ่นแล้วต่อเข้าไปที่ช่องกล่องเดิม แค่นั้นเองใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งติดตั้งเสร็จแล้ว แค่นี้ครับ ประหยัดเวลามากๆ สะดวกมากๆเลย นี่พอติดตั้งตรงนี้ พอติดตั้งจากห้องเครื่องเสร็จปุ๊บใช่ป่ะเราก็จะโยงไปถึงนี่เลยนี่ครับ กล่อง Super Storm หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับผม นี่เลย ของ Super Storm ของเรานะครับ แล้วเราก็จะมีนี่ด้วย Remote Control นี่ Remote Control นะครับ และที่สำคัญกล่อง Super Storm เนี่ยจะมีแอปพลิเคชัน Mobile Application ด้วยในการใช้งานสามารถตั้งค่าใดๆทั้งสิ้นใน Mobile Application ของทุกคนได้เพียงแค่โหลดแอปของ ALPHATECH มาใช้นะครับ แล้วก็นี่เลยครับ มันจะลิงก์กับกล่อง Super Storm นี่เลย ป้ายแดงนะ คันนี้ป้ายแดงเครื่อง 2.4 m i w e จะรุ่นใหม่แค่ไหนเราก็มีปลั๊กตรงรุ่นให้ทุกรุ่น พี่โตครับ
ครับ
ไม่ครับผม
ไก่จะไม่ใช่ใช่ไหม
เฮ้ยได้เลยใส่จานแล้ว โอเค เป็นไงบ้างพี่โตเรียบร้อยแล้ว
ก็เรียบร้อยครับ คันนี้เป็นปลั๊กตรงรุ่นอย่างที่เต้บอกไป
เรียบร้อยแล้ว
ตั้งง่ายเสียบปลั๊กทุกอย่างไม่ต้องตัดต่อสายไฟ
ใช่ครับพี่
ก็ทุกอย่างถอดปลั๊กเดิม standard ออก แล้วก็เอาปลั๊กของเราเนี่ยเสียบเข้าไปแทนที่จบ
ครับผม เอ๊ะแต่เดี๋ยวแอบเห็นลูกค้ามีคันเร่งไฟฟ้า Spark 2 ด้วยเหรอ โอ้โห เป็นไง คันนี้ครบชุด
ครบชุดครับ
แน่นอนแรงสั่งได้ดั่งใจ
นี่ด้วย
นี่ด้วย มี SmartScan ด้วยนะครับผมคันนี้
ก็เป็นชุดโปรโมชั่นของเรายังมีอยู่
ครับผมอ๋อ
นะครับ
โปรโมชั่นนี่คือมีอะไรบ้างพี่โต๊ด
ก็กล่องปกติติดตั้ง 9,900
Super Storm ครับผม
แลกซื้อตัวนี้เพิ่มอีกแค่1,000 เดียวครับ
จากจริงๆ ตรงนี้ราคาเต็มเท่าไหร่พี่
4,500 ครับ
เอ้ยแลกซื้ออีกแค่1,000 เดียวได้ SmartScan ด้วย โอเคโอ้อย่างนี้คุ้มมาก
คุ้มค่าที่สุดแล้วครับ
ลูกค้าใส่คันเร่งไฟฟ้า Spark 2 แล้ว เรียบร้อย บอกเลยว่าแรงและก็สั่งได้ดั่งใจตอบสนองได้ดีแน่นอน
คันนี้ก็ เหลือไปปรับจูนแล้ว
ครับผม เหลือไปปรับจูน แล้วเดี๋ยวเราไป test กันว่าตอนจูนจะเป็นยังไงขึ้น จากรถ Mitsubishi Triton จะกลายเป็น Mitsubishi Titan ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูครับผม โอเคครับ จากเมื่อสักครู่นี้พี่โต๊ด tuner ของเราได้ทำการจูนเรียบร้อยแล้วสำหรับ Mitsubishi All New Triton 2.4 m i w e นะครับผม นี่เดี๋ยวเราจะออกไป test กันว่า Mitsubishi Triton เนี่ย ที่เขาว่าอืดนักอืดหนาเนี่ย พอโดน Super Storm เข้าไปบวกกับคันเร่งไฟฟ้า Spark 2 เข้าไปจะเป็นไง แต่ตอนนี้ผมอยากลองอาการความอืดของมันก่อน เพราะว่าอืดแค่ไหน โหนี่ ก็จริงนะ
ครับ
ผมว่าจริงนะถ้าจากที่คนทุกคนพูดว่ามันอืดผมเชื่อแล้วเนี่ยแค่นี้ไม่ต้องลองมากเลยรู้เลยเนี่ยโอ้โห
โคตรหนัก
มันเนืองมากใช่ไหมโกเชนเป็นคนนั่งตัวเองโกเชนยังรู้เลยใช่ป่ะ
ครับครับ ใช่พี่
อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะไปหาพื้นที่ test ดูว่าถ้าเป็น Storm แล้วจะเป็นยังไง Super Storm เนี่ยนะ
ครับ
เดี๋ยวรอดูเลย โอเคครับเรามีพื้นที่ให้ลองแล้วฮะเดี๋ยวเราจะเปิด Super Storm ไปที่โหมด 2 นะครับโกเชน มีพื้นที่ให้ได้ลองแล้วเดี๋ยวเรามา test ประสิทธิภาพกันว่า Super Storm โหมด 2 มันจะดีและตึงแค่ไหนไปเลยนะครับ โอ้โห โอ้ เป็นไงครับเป็นไงครับ
ร้อยจังหู
โอเค จากเมื่อสักครู่ที่ผมลอง AB test แล้วนะกับรถเดิมแล้วก็รถที่ใส่กล่อง Super Storm บวกกับคันเร่งไฟฟ้า Spark เห็นข้อแตกต่างกันอย่างชัดเจนมากๆเลยนะครับเพราะว่า อัตราเร่งดีขึ้นและ boost มาไวขึ้นแล้วรู้สึกว่านี่แหละรถที่แบบขับอย่างสมบูรณ์อ่ะมันจะกลายเป็นอย่างมันจะต้องเป็นอย่างเงี้ยนึกออกไหมสำหรับ Mitsubishi Triton 2.4 m i v e c นะครับจากที่เขาว่าอืดไม่ได้ดั่งใจมี Super Storm 1 ใบ บวกคันเร่งไฟฟ้า Spark 2 เข้าไปบอกเลยว่าจบทุกอาการนะครับผมที่สำคัญคันนี้เป็นรถล้อใหญ่ด้วยนะเนี่ยผมขับตอนนี้คือใช่แล้วตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นอุ้ย เฮ้ย วัยรุ่นทรงเอว่ะ <laughs> จากเมื่อกี้ตอนนี้กล่อง Super Storm ของเรามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยก็คือสามารถซื้อกล่อง Super Storm ในราคา 9,900 บาทพร้อมติดตั้งสามารถแลกซื้อ SmartScan ได้ด้วยในราคาแค่
มาสแกน
1,000 บาทเองจาก 4,500 บาทคุ้มเกินคุ้มครับสำหรับคลิปรีวิวครั้งนี้นะครับก็อยากจะฝากทุกคนที่รับชมทาง Facebook ให้ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยและก็สำหรับท่านใดที่รับชมทาง YouTube นะครับผมก็อยากจะฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและเราจะได้ตั้งใจในการทำคลิปรีวิวรถดีๆอย่างนี้ให้ทุกคนได้เห็นถึงประสิทธิภาพสินค้า Alphatech ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเฮ้ย สวัสดีครับผม
ครับ
บ๊ายบาย